สวัสดีค่ะ คลิปการนอนคลิปที่2นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ตื่นเลยค่ะคุณแอน น่าจะเหนื่อย หลับเหนื่อย ตากแอร์หลับสบายเลยค่ะ นอนหน้าตาจิ้มลิ้ม คลิปที่2ละ หลังจากนี้เดี๋ยวสักพักก็น่าจะตื่นนะคะ นอนเหยียดขายาว พักผ่อนเยอะๆนะคะ ทุกคน นอนขี้เซามากค่ะ มีความสุขกับการนอน กินแล้วก็นอน งานบ่ได้ทำ นอนตากแอร์ค่ะ ร้อน สักพักก็น่าจะตื่นไปตอบเม้นเพื่อนๆ ตอบเม้นผู้บ่าวรอให้ตื่นอยู่ น้องหล่าคนงาม ใครน้อเจ้าเจ้าชื่อนี้ ไปแล้วนะคะ